สวัสดีครับ มาพบกับพ่อน้องข้าวหอมอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พ่อน้องข้าวหอมก็สิพาไปขุดไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนก็อยู่ที่ห้องพองพูนนะครับ อยู่คนละหม่องกันกับหม่องอยู่นะครับ เราย่างไปไกลอยู่นะครับ ย่างไปจักหน่อยครับ หมายก็สิอยู่เทิงล่างพู้นล่ะครับ ย่างไปเรื่อยๆ ครับ หานำข้างทางนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไฮ่เข้าสวนเขานะครับ ครับ เฮาก็หาขุดไปเรื่อยจั่งซี้ครับ หม่องใดบ่มี เฮาก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนหม่องไปเรื่อยๆ ครับ บ่ฮู้ บางเทื่อเคยอยู่แล้วก็ย้ายหนี หรือว่าขุดฮูเลิกลงไปหลายกว่าเก่านะครับ ก็เลยหาขุดไปเรื่อยๆ นะครับ ขุดไปจั่งซี้แหละครับ หากว่าสิได้แต่ละตัวนะครับ หม่องนี้พ้อตัวเดียวนะครับ <coughs> พ้อตัวเดียวก็ พ่อน้องข้าวหอมก็สิขุดเบิ่งจักหน่อยแล้วก็สิย้ายหม่องนะครับ พ่อน้องขุดได้อยู่นะ 20 กว่าโตนะครับ ก็สิพอแล้วครับ ก็เก็บ เก็บ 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 เก็บไปเรื่อยครับ อันนี้ก็ฟ้าวเก็บก่อนนะครับ มันสิค่ำนะครับ แฮ่งสิบ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ฟ้าวนำไปฮับน้องข้าวหอมนำนะครับ พอขุดนี่เสร็จแล้วก็สิไปฮับน้องข้าวหอมนะครับ แล้วก็ 4 โมงแลงครับ สิไปใส่ให้เบิ่งนะครับ พอขุดได้แล้วนะครับ เฮาก็กลับเลยนะครับ ก็ไปฮับข้าวหอม น้องข้าวหอมนะครับ ก็ไปพบพ้อกันอยู่บ้านเลยครับ ไปกันเลยครับ ไปย่างกลับบ้านกันไปเรื่อยๆ จังซี่แหละครับ ทางก็สะดวกครับ เป็นคอนกรีตผสมลูกรังนะครับ ปะปนกันไปนะครับ นี่ก็มาฮอดเถียงแล้วนะครับ มาฮอดเถียงก็เตรียมตัวไปฮับน้องข้าวหอมนะครับ กับฮับน้องข้าวหอมกลับมาแล้วก็สิพาไปใส่เบ็ดปลาไหลเลยนะครับ แล้วก็รอรับชมติดตามตอนต่อไปเลยครับ